เอาวันนี้นะครับเราจะมาลองฟังเสียงท่อ Daivo เก้าเก้า นะครับผมโดยตัวนี้นะครับผมยังไม่ได้ใส่จุกลดเสียงนะเราจะมาลองฟังเสียงดูครับว่าเป็นยังไง นี่ก็คือเสียงจากท่อ Daivo เก้าเก้า นะครับ ลั่นมากนะครับ นี่นะครับก็คือเสียงจากท่อตัวนี้ อ่าเดี๋ยวเราจะลองเบิ้ลดูนะครับ นี่นะครับก็คือท่อโล่งของ Daivo เก้าเก้า นะครับไป อ่าแล้วนี่นะครับก็คือจุกนะครับที่ผมสั่งซื้อมาจาก Shopee นะครับเป็นจุกลดเสียงนะครับรูปกระสุนนะครับเราจะลองใส่ดูว่าเสียงมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับก็คือเมื่อกี้เราฟังเสียงท่อโล่งไปแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาฟังจุกลดเสียงกันหลังจากใส่เป็นยังไงนะลองไปชม โดยการใส่จุกนะครับก็ง่ายมากนะครับก็คือเราก็ถอดสปริงสองตัวนี้นะครับออกจากท่อนะครับแล้วเราก็ใส่ไปอย่างนี้เลยนะ ใส่จุกเข้าไปอย่างนี้นะครับผม อ่าใส่เข้าไปอย่างนี้เลยเห็นไหม แล้วก็ใส่เข้าไปที่ตัวคอท่อ นะครับ แล้วก็เอา ที่ดึงสปริงนะครับผม ซึ่งเวลาซื้อท่อเขาจะแถมมาแหละนะครับ ที่ดึงสปริงนะครับดึงใส่ตรงนี้ สองตัวแค่นี้ง่ายๆ อ่ะเรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะลองฟังเสียงท่อจุกตัวนี้กันดู พร้อมหรือยังพร้อมแล้วมา เฮ้ยเบาลงไปเยอะเลย เบาลงไปเยอะเลยนะครับจากตอนแรกนะ เราลองฟัง ตอนเราเบิ้ลนะ ได้อยู่นะ